วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการรอคอยแล้วนะคะ ที่บอกว่าจะไปร้องเรียนกรมที่ดินนะคะ วันอังคารแล้ว หมดไปแล้ววันอังคารนะ ลูกนอนแล้วฟังอยู่เด้อนะคะ อ๋อค่ะ คุณมามี่อาซี่นะคะ ค่ะ เรื่องที่ข่มขู่ไว้ ลืมไปอีกแล้วนะ ลืมอีกแล้วนะคะ หรือว่าทำงานบ้านยังไม่เสร็จ ขัดห้องน้ำยังไม่เสร็จเหรอ นะคะ วันนี้ก็เห็นไปยุ่งแต่เรื่องกับคนอื่น เขาทะเลาะกันก็ไปแทรกไปเสือกนะคะ วันนี้นะ เข้าไปฟังตั้งแต่ไลฟ์ตอนเช้าแล้ว เอามันว่างจริงๆ นี่หว่า ว่างทำไมไม่ดำเนินการกูสักทีวะ เออ เมื่อตอนเช้าก็หาเรื่องกับทีมทนาย ทีมทนายอุทัยเนาะ แล้วก็ทนายนิทัศน์นะคะ ไปว่าไปแซะเขา โง่อย่างนั้น โง่อย่างนี้ ฉลาดอยู่แต่ผู้เดียวนั่นแหละ เออ กูละอายแทนอันคำเว้าแต่ละอันน่ะนะ เออ ข้อกฎหมายแต่ละข้อนั่นน่ะ เออ ถ้าต่อสู้สอง เขาเรียกอะไร ต่อสู้ศาลสองศาลแล้ว ไม่มีสิทธิ์จะฎีกา เพิ่นว่า อันนี้ก็ผิดแล้ว ข้อยเนี่ย จบ ป.4 จบ ป.4 เด้ <laughs> จบ ป. 4 ข้อยก็ยังว่า มันสิฎีกาบ่ได้ตรงใดวะ เออ ไปหาพูดใส่เขา ว่าเขาเป็นทนายสีเทา ทนายสีเทา เพิ่นว่า คำพูดอะไรนะ เกี่ยวกับคำพูดว่าซิกแซก เออ ซิกแซก แล้วก็วงใน อะไรไปพูดใส่เขานะแหม มันก็ไม่พ้นตัวเอง มันก็ไม่พ้นตัวเองนะ มันก็มีทนายอยู่ท่านหนึ่งนะพี่น้องนะ เออ มันก็มีทนายอยู่ท่านหนึ่งที่ยานอพอลโลนะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากยานอพอลโลนะคะ มีทนายอยู่ท่านหนึ่งนะ ซึ่งเวลาว่าความหรือว่าเวลาต่อสู้ จะไม่ค่อยใช้ความรู้ความสามารถนะ อะไรอะไรก็จะใต้โต๊ะ อะไรอะไรก็จะใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะอย่างเดียวพี่น้อง บ่มีใส่ความสามารถนั่น เออ ไปหาเว้าใส่เขา นะ มันก็เลยจะมีแบบว่า อาจจะถ้าเราจะเรียกว่าทนายใต้โต๊ะก็ได้นะ อันนี้เล่าจากยานอพอลโลจ้านะ ค่ะ สวัสดี สวัสดีทั้ง 156 ท่านนะคะ เข้ามา เข้ามาค่ะ ค่ะ ไปว่าเขาทนายสายสีเทา เพิ่นว่า เจ้าของน่ะทนายใต้โต๊ะ แต่ไม่มีคนออกมาพูดเฉยๆ นะ เว้าหยังก็บ่พ้นเจ้าของ เจ้าของดีส่ำใดไปเว้าใส่เขา พูดถึงตัวละครในยานอพอลโลนะ อันนี้เป็นละครที่เราแต่งขึ้นมานะคะ ค่ะ จังซั่นแหละ ใต้โต๊ะ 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 นะคะ อีหยังก็ใต้โต๊ะหมด จักเกี่ยวบ่เกี่ยวก็ใต้โต๊ะอย่างเดียว จ้า นะคะ ค่ะ คุณละพลดะ คุณครูตานะคะ สวัสดีนะคะ ไป เขาเรียกอะไร ไปดูถูกเขาว่าแกอย่างงู้น ความรู้ไม่สู้มันอย่างนี้ อะไรแบบนี้นะพี่น้อง คนชอบดูถูกคนเนาะ คนชอบดูถูกคน เก่งแต่ผู้เดียวนั่นแหละ คุณโสพล <laughs> สวัสดีค่ะ คุณโสพลนะคะ พี่โสพล <laughs> เดี๋ยวเรียกคุณ เดี๋ยวไม่เข้ามา <laughs> ทักข่อยแน่ <laughs> กดให้แล้วนะ ทำไมกดมาเลย พิมพ์มา กดให้แล้วไหม กดให้หรือยัง กดให้แล้วนะ เป็นกำลังใจนะ สู้ๆ จำได้ จำได้ <laughs> ใต้โต๊ะ ใต้หม้อ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ มีกลิ่นละมุดเน่านี่ โอ้ หนูจำแท้ วันนั้นน่ะ มันยังติดจมูกอยู่ทุกวันนี้นะแม่ คุณสุชีสวัสดีค่ะ <laughs> คนอีหยังบ่อายปากเจ้าของ กูละอายแทน กูละอายแทน อายแทนค่ะ แต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่พูดนี่ โอ้ย ดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์ คนอื่นนี่ไม่เทียบเท่าเลย ไม่มีใครเทียบกูได้เลย ความดีนี่ ความรู้ความสามารถนี่กูนี่สุดยอด ซั่น กูอายเด้ กูอายแทนเด้ ว่าด้วยเรื่องของคนอื่น ว่าด้วยเรื่องของคนอื่นกลับไปเผือก ไปเผือกเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ไปยุแยงตะแคงรั่ว อย่าแค่ อุ้ย เขาเอาจริงนะ เขาเอาจริงนะ เพิ่นว่า เจ้าเขาเอาจริงบ่จริง ไปยุเขานะแม่ ไปยุเขา แล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่พี่นาทีพูดน่ะ ใครเป็นคนเริ่มก่อน อันนี้เราก็ติดตามอยู่ คนฝั่งของมึงนั่นแหละ เป็นคนเริ่มก่อน บูลลี่เขาก่อน ไล่มาก็ตั้งแต่แม่ ตั้งแต่ครอบครัว ตั้งแต่ลูกเต้าเขา เออ เขาพูดคืนมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นอะไร ก็ถือเป็นการทะเลาะ ทะเลาะกันไป ทะเลาะกันมา เหมือนกูกับมึงเนี่ยแหละ แต่มึงบอกมึงเลิก กูไม่เลิก ในฐานะที่มึงทำให้กูตกใจ กูไม่เลิก <laughs> กูก็แซะอยู่อย่างนี้แหละ นะ ใช่ค่ะ ไปดูถูกดูแคลน ขนาดอาชีพเดียวกันนั่นน่ะ เออ อาชีพเดียวกันนั่นน่ะ โอ้ คิดได้เนาะ ไปว่าใส่เขาจังซั่นจังซี่ ว่าเจ้าของมาเว้าบ่ถืกจักอัน หน้าด้านหน้ามึน เว้าเซยอยู่ เว้าเต็กอยู่ หน้ามึนอีหลี เอาข้อมูลผิดๆ มานำเสนอน่ะแหม ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องน่ะแหม ในเรื่องของ โอ้ ขออิ่ม ในเรื่องของสิ่งที่พูดนะ จักเอามาแต่ไส บัดหลายๆ คนพูดเหมือนกันหมด มีมันอยู่ผู้เดียว เว้าบ่คือหมู่ ถ้าเป็น FC จะเชื่อใคร ระหว่างคนคนเดียวพูดกับอีกหลายคนพูด เฮาก็เชื่อคนหลาย หลายกว่าที่เว้าคือกันแหละแม่นบ่ เออ อายค่ะ อายแทน หมุนอยู่ว่าซั่น